สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่อยู่หน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะวันนี้ค่ำคืนวันพุธนะครับฟุตบอลก็ยังคงมีให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันหลายต่อหลายลีกในยุโรปเลยนะครับมาเริ่มกันที่เที่ยงคืนตรงนะครับสวีเดนซูเปอร์เรทเทิลครับอันดับสิบเอ็ดครับวาสเตรัสเปิดบ้านพบกับสองฮัมสตัดนะครับวาสเตรัสนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนฮัมสตัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้านัดหลังสุดคู่นี้เคยพบกันมาสามเกมในก่อนหน้านี้นะครับฮัมสตัดชนะหนึ่งเสมอสองไม่เคยแพ้วาสเตรัสเลยนะดูตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นวันนี้ใช้คาเลสเวนสันแบรนด์สแปนและดักลาสคาวเบิร์กนะครับส่วนฮัมสตัดไปเยือนมีโยเซฟบัฟโฟครับโจเอลอารันสันและมิเคลโบมันนะครับคู่นี้ฮัมสตัดบุกไปเสมอตัวชาครึ่งซีกแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮลั่นๆซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าวาสเตรัสเจ้าถิ่นชัดเจนนะครับทั้งฟอร์มหลังและสถิติการเจอกันเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วฮัมสตัดบุกไปเบียดเบียด หนึ่งศูนย์ ก็เพียงพอครับเพราะนั้นมองทีมเยือนฮัมสตัดครับเที่ยงคืนครึ่งเกาโชสไตอิตาลีนะครับอันดับสิบห้าซามโดเรียพบอันดับหกปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับลาซามนี่ชนะสามแพ้สองครับส่วนมิลานชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะครับห้าเกมหลังสุดที่พบกันมิลานดีกว่าเล็กๆครับชนะได้สองนัดเสมอไปสองและแพ้ลาซามหนึ่งเกมนะดูซามโดเรียครับวันนี้ใช้มายาโยชิดะครับคารอลิเนตตี้และฟาบิโอกวายาเรล่าศูนย์หน้าตัวเก่าส่วนมิลานมีซิมงเคียฮาคานชคาโนลูนะครับและสลาตันอิบราฮิโมวิชนำทีมมาคู่นี้มิลานบุกไปบังคับชนะหนึ่งสกอร์แฟนๆจะยิ้มได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้องสองสกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วซามโดเรียเองไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของมิลานไหวนะช่วงหลังมาเนี่ยก็ มักจะเสียประตูอยู่บ่อยๆด้วยสำหรับเจ้าถิ่นวันนี้ดูแล้วมิลานดูดีกว่านะครับบุกไปแบบนี้หนึ่งประตูยิ้มครึ่งมุมปากก่อนก็เพียงพอแล้วลุ้นแค่สกอร์ขาดเพื่อยิ้มกว้างเนาะมองไปที่ทีมเยือนครับ เอ ซี มิลานครับปิดท้ายตีหนึ่งครึ่งครับฟุตบอลตุรกีครับนัดชิงชนะเลิศอันดับสองในลีกทรัพซอนสปอร์พบอันดับห้าอย่างอารัญญาสปอร์นะครับทรัพซอนนี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับส่วนอารัญญาสปอร์ชนะสี่แพ้หนึ่งคู่นี้ head to head การเจอกันห้าเกมหลังสุดเท่ากันเลยนะชนะฝั่งละสองและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับดูตัวผู้เล่นครับทรัพซอนสปอร์วันนี้ใช้เจาเปเรราตรงกลางเป็นโชเซ่โซซ่าครับและศูนย์หน้าดาวซัลโวประจำทีมอเลสซานเดอร์ซอลอสนะครับส่วนอารัญญาสปอร์มีล็อกแมนกอร์นะครับตรงกลางเป็นชาลีอูซานและศูนย์หน้าอย่างปาปิสซิเซ่นะครับคู่นี้ทรัพซอนสปอร์บังคับชนะพวกเขาจะเป็นแชมป์และแฟนๆจะเฮลั่นแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งดูแล้วฟอร์มหลังอาจจะสู้ทางอารัญญาสปอร์ไม่ได้แต่ความมุ่งมั่นรวมไปถึงโอกาสที่ดีกว่านะในลีกก็จบอันดับเหนือกว่าด้วยเพราะนั้นดูแล้ววันนี้ มองไปที่ทีมอันดับสองในลีกอย่างทรัพซอนสปอร์ครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้า คืนวันพุธแบบนี้นะสรุปกันไปสามทีมนะครับฮัมสตัดเอซีมิลานและทรัพซอนสปอร์นั่นเองนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลดหน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ